สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ เดือน ตุลาคม 2567 นี้นะครับเป็นในช่วงของครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก Line ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็น Seven of Wands แล้วก็เป็นไพ่ The Magician Six of Swords นะครับ โอ้สองถ้วย แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ The Empress นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่5ใบกันก่อนนะครับ โอกาสของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกรกฎนะครับ อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการปล่อยวางในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อกันได้ดีขึ้นคำว่าปล่อยวางไม่ได้ปล่อยให้เขาเป็นอิสระแบบนั้นหรอกนะครับ แต่หมายความว่าปล่อยในเรื่องของความคิดนะครับ ปล่อยในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับเป็นปัญหาเป็น toxic ต่างๆ เพราะว่าแต่ก่อนคุณอาจจะค่อนข้างแบบ take action นะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะ เนื่องจากอิทธิพลของดาวคู่ครองคนรักของชาวกรกฎลัคนากรกฎคือดาวเสาร์นะได้โคจรตกในภพเรือนมรณะไม่พอนะครับดาวเสาร์ถอยหลังด้วย อาจจะทำให้ชาวกรกฎนั้นอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่อาจจะดูเหมือนกับว่า ยิ่งทำก็ยิ่งฝืน ยิ่งทำก็ยิ่งอาจจะดู ไม่ค่อยมีอะไรที่ตอบรับมากจนเกินไป แต่พอนิ่งนะครับกับมีอะไรที่มีการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยเขาโคจรถอยหลังนะครับ แต่อยู่ในเรือนมรณะจึงทำให้เกิดผลในทิศทางที่ตรงกันข้ามได้เช่นกันนะครับ เพราะว่า ดาวเสาร์เนี่ยเวลาเดินถอยหลังในเรือนมรณะมักจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอย่างไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ เพราะดาวเสาร์นั้นเป็นดาวคู่ของคนรักของชาวกรกฎด้วยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมองในลักษณะของมุมมองความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับว่าปล่อยวางได้มากขึ้นหลังจากที่เรา take action นะครับ แล้วเราก็ค่อนข้างมาคิดมาตกผลึกมาไต่ตรองดูก่อนนะครับ กับในเรื่องของความรู้สึก แล้วเราทำให้เรารู้สึกปล่อยวางได้ดีขึ้น เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังมีโอกาสแนวโน้มของความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาในเรื่องของรูปแบบความสัมพันธ์ที่ยังโอเคอยู่ หรือว่ายังมีโอกาสที่เขายังมีความรู้สึกห่วงหาอาทรกับตัวคุณกับในเรื่องของความรู้สึกที่ยังไม่อยากจะปล่อยคุณไปนะครับเหมือนเขายังมีความรู้สึกที่ยังอยากคีปคุณไว้ในชีวิตของคุณของเขาอยู่เหมือนกันถึงแม้ดาวคู่จะตกในเรือนมรณะแต่ตอนนี้ดาวมันถอยหลังมันทำให้เขาค่อนข้างที่จะหวนคิดถึงตัวเรามากขึ้นนะครับทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะได้มา พบเจอกันหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่มันโอเคขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นอะไรที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันอยู่ในท่ามกลางของความรู้สึกที่มันเป็นการวัดใจกันเนาะประมาณนี้นะถ้าเกิดเรายิ่งคาดหวังยิ่งพยายามกับยิ่งล้มเหลวแต่ถ้าเรายิ่งปล่อยวางนะครับเรายิ่งแบบพยายามนิ่งหน่อยนะครับรอดูสถานการณ์กับมีโอกาสที่เขาจะ คอมมิตเมนต์กับเราได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่เขาอาจจะมาดูแลใจใส่กับเราได้มากขึ้นเห็นเรา เป็นในลักษณะของความรู้สึกที่อาจจะอยากเข้าหาดีขึ้นก็ได้เช่นกันเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎตอนนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรกันต่อเนาะ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่ The Justice 7ถ้วย กงล้อแห่งโชคชะตา7เหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายคือคิงถือไม้อิทธิพลใต้สำรับ10ดาบนะครับ10ดาบไม่ต้องกังวลนะครับแปลว่าสิ้นสุดการรอคอย แปลว่าตัวคุณเองอ่ะสิ้นสุดการรอคอยถามว่าทำไมถึงสิ้นสุดการรอคอยเพราะว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยอาจจะได้มีสถานการณ์ที่อาจจะดูเหมือนจบจากกันไปหรือบางคนอาจจะเป็น long distance relation นะครับหรือว่าความรักความสัมพันธ์ที่เป็นทางไกลเนาะหรืออาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่ช่วงนี้บอกเลยว่ามันเป็นช่วงที่อาจจะดูเหมือนดื่มด่ำนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกที่ดีต่อกันได้และมีกงล้อแห่งโชคลาภเนี่ยมาพร้อมกับไพ่2ถ้วยเนี่ยมันแปลว่าตัวคุณเองจะได้รับโอกาสในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นหรือโอกาสของการที่ตัวเรากับเขาเนี่ยที่ห่างกันหรือว่าอาจจะดูเงียบๆห่างๆไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่อาจจะเป็นพลังงานของการตีกลับนะครับเพราะเหมือนวงล้อน่ะที่มันหมุนไปแล้วมันก็หมุนกลับมาที่เดิมมันก็เหมือนกับว่าเรากับเขาอ่ะได้เดินนะครับตามวิถีของ ชีวิตของกันและกันนะได้เดินมาถึงนะจุดจุดหนึ่งแล้วมันมาบรรจบกันได้มันทำให้เขากับเราสามารถที่จะเชื่อมต่อในลักษณะของการที่ มีสิ่งดีๆดึงดูดเข้าหากันได้มากขึ้นจากกงล้อแห่งโชคชะตานั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้เรามีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันกลับมาสานสัมพันธ์กลับมามีรูปแบบในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเนาะแต่มันมีกฎเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าตัวเราเองอาจจะต้องพยายามปล่อยวางก่อนเพราะตอนแรกมันอาจจะมีความรู้สึกเซนซิทีฟนิดนึงนะครับเพราะเราอาจจะ action กับในเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไป นะความพยายามระหว่างเขากับเราอ่ะมันอาจจะดูไม่เท่ากันเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะเราอาจจะค่อนข้าง action มากเลยแต่เขาอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆนะเรามีความรู้สึกว่าแบบเหมือนเขาค่อนข้างเฉยชาเขาอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยพยายามอ่ะแต่ตัวเรานี่พยายามแบบขวนขวายทุกวิถีทางที่อยากจะทำให้ทุกอย่างมันกลับมามีสิ่งดีๆนะครับแต่มันกลับเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามยิ่งทำเขายิ่งรู้สึกเหมือนถอยห่างออกจากเราแต่ตอนนี้พอเราปล่อยวางปุ๊บเขากลับเข้าหาเราดีขึ้นเพราะอะไรอย่างที่บอกว่าดาวประจำความรักของคุณเดินถอยหลังนะครับสิ่งต่างๆนะมักจะย้อนกลับไปนะมันทำให้ทุกอย่างมันดูแบบเฮ้ยสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตมันได้ผลแล้วอะนะครับมันมีโอกาสดีๆเข้ามาจากกงล้อแห่งโชคชะตาเห็นไหมจักรวาลนะครับพรหมชะตาลิขิตหมุนให้สิ่งต่างๆนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งทำให้เราสามารถเหมือนเราทำไปแล้วมันได้รับผลตอบแทนอะ หลังจากที่เรารู้สึกว่าทำไปแล้วเหมือนตำพริกละลายแม่น้ำแต่ตอนนี้ทำไปแล้วมันมีความรู้สึกแบบมันทำไมไปทัชใจของเขาไปโดนใจเขาแล้วทำให้เขามีความรู้สึกอยากเข้าหาเราซะงั้นอะ มันเป็นอะไรที่ดูชั่งใจได้ลำบากมากๆเลยเราสมดุล balance ไปก่อนนะครับช่วงเนี้ยนะเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้เราจะสิ้นสุดในเรื่องของการรอคอย10ดาบนะครับ ก็คือหมายถึงว่าดาวเสาร์เนี่ยโคจรถอยหลังในเรือนมรณะนั่นเองนะครับมันก็เลยจะได้แบบการปรับและการเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เรามีความรู้สึกแบบสบายใจดีขึ้นอ่ะเหมือนอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนกับเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างได้ในเรื่องของความคิดของตัวเราเอง control ได้ค่อนข้างดีขึ้นนะครับมีโอกาสที่เขากับเราจะมองการไกลมองถึงในเรื่องของอนาคตมองในเรื่องของสิ่งที่อาจจะดูเหมือนกับเป็นรูปธรรมดีขึ้นจับต้องได้มากขึ้นอะไรทำนองนี้นะครับแต่เงื่อนไขที่บอกก็คือรอนะครับรอ7เหรียญเนาะอาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับ The Empress ยังไงคุณก็ยังเป็นตัวจริงสำหรับเขานะเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือชาวกรกฎนั่นเองนะครับขอให้คุณพยายามอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนทำตัวเองให้ดูดีมีเสน่ห์มีคุณค่าที่สุดรับรองนะครับเขาจะเข้าหาเราโดยที่เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยแค่นั่งอยู่เฉยๆสวยๆหล่อๆนะครับเขาก็จะเข้าหาเราเนาะประมาณนี้เช่นกันเนาะก็ค่อยปรับค่อยเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างจะค่อยโอเคขึ้นนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะมี เกิดขึ้นนะครับสุดท้ายนะมันก็แบบหลีกหนีกันไม่พ้นอ่ะแล้วมันก็มีโอกาสที่จะยังกลับมานะครับในสานสัมพันธ์ต่อกันบางคนอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่อยากจะจบเพื่ออยากจะเริ่มต้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะมันมีไพ่10ดาบด้วย10ดาบไม่ได้แปลว่าเลิกทุกคนนะครับ มันแปลว่าบางคนอยากจบอยากเลิกได้แต่นะครับถามว่าแล้วจบแล้วเลิกได้ไหมล่ะมันก็ได้อยู่แล้วอะครับมันไม่มีอะไรยากหรอกสำหรับคนที่จบอะแต่คนที่ยังมีสิ่งที่ยังค้างคาใจนี่สิอะไรที่ยังเป็นความผูกพันกันอะไรที่ยังเป็นความรู้สึกที่เรายังคาดหวังยังรอคอยนะครับยังมีความรู้สึกที่ยังมีความแบบ passion อะแรงกระตือรือร้นกับในเรื่องของความรู้สึกนะเพราะว่ามันยังมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างว่าคุณกับเขาอะยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับยังรักอยู่ยังมีความรู้สึกดีอยู่เพียงแต่บางครั้งอะเราก็อาจจะใช้อารมณ์จนเกินไปหรือเราอาจจะจับต้นชนปลายไม่ถูกเพราะว่าเรามีความรู้สึกเซนซิทีฟง่ายคิดอะไรก็ค่อนข้างแบบกังวลแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นนะครับคิดแบบวันหนึ่งก็108อารมณ์นะครับมันเดาอารมณ์แม้กระทั่งตัวเองไม่ถูกอะว่าตกลงตอนนี้ฉันรู้สึกยังไงกับเขากันแน่นะครับไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเขารู้สึกยังไงแค่เราเนี่ยรู้สึกต่อเขาเนี่ยบางทีเราก็ค่อนข้างสับสนแหละนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยตอนนี้คุณเป็นอะไร <laughs> คุณก็อาจจะยังงงเพราะว่าดาวคู่ถอยหลังมันทำให้เรา กระอักกระอ่วนใจคิดอะไรไม่ออกนะครับนะไพ่ก็บอกว่านั่งอยู่เฉยๆรอดูสถานการณ์นะครับ balance สมดุลนะ justice เนี่ย balance สมดุลไปก่อนแล้วรอคอยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีการตาลปัตรกับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างที่คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วมันก็อาจจะดูแบบง่ายแล้วก็ flow กว่าที่เป็นก็ได้เช่นกันนะครับลองดูเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ